อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เดอะซันสื่อเจ้าดังอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาเรื่องซื้อเฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ แมนซิตี้ยื่น 90 ล้านปอนด์ขอซื้อดิแคนไรซ์จากเวสต์แฮม แต่สโมสรล้มเลิกเรื่องเพิ่มตัวเลขหลังอาร์เซนอลทุ่มทุนกว่า 105 ล้านปอนด์และจ่อจะคว้าตัวไปร่วมทีม แม้ว่าจะเดินออกมาจากการแย่งประมูลดิแคนไรซ์แต่เป๊ปยังคงต้องการมิดฟิลด์เข้ามาเสริมทีมหลังจากที่อิลคายกุนโดกันหมดสัญญาและย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา สื่อเจ้าดังอังกฤษเปิดเผยว่าแมนซิตี้พิจารณาเรื่องข้อเสนอขอซื้อเดยองจากเจ้าบุญทุ่มในซัมเมอร์นี้โดยพร้อมยื่นข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์เท่ากับที่ยื่นซื้อดิแคนไรซ์ ที่ผ่านมาเดยองเป็นข่าวอย่างหนักกับแมนยูแต่เจ้าตัวยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการย้ายออกจากถิ่นคัมป์นู แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งศูนย์หน้าดาวรุ่งเลียมดีแลปออกไปหาประสบการณ์ในเวทีแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งกับฮัลซิตี้ เว็บไซต์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันการปล่อยดีแลปไปเล่นให้กับสโมสรฮัลซิตี้ในรูปแบบการยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลหน้า เพื่อเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ ศูนย์หน้าวัย 20 ซึ่งเป็นลูกชายของลอนนี่ดีแลปอดีตกองกลางจอมทุ่มไกลก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในฤดูกาลที่แล้ว แต่ 2 ฤดูกาลได้ลงเล่นไปเพียง 6 นัดยิงไป 1 ประตูในศึกคาราบาวครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาแมนซิตี้ตัดสินใจส่งไปเล่นให้กับสโต๊กลงสนาม 23 นัดยิงไป 3 ประตู ก่อนเรียกกลับกลางซีซั่นและส่งไปเล่นกับเบรตันนอร์ทเอ็นแต่ผลงานแย่กว่าเดิมยิงได้ลูกเดียวจาก 15 เกม สำหรับฮัลซิตี้จบฤดูกาลที่แล้วอันดับ 15 ของแชมเปี้ยนชิพคุมทีมโดยเลียมโรซิเนียซึ่งเป็นโอกาสครั้งสำคัญว่าดีแลบจะพิสูจน์ตัวเองและโชว์ฟอร์มยิงระเบิดได้หรือไม่ ไม่เช่นนั้นก็อาจเป็นปีสุดท้ายในสังกัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลีกซาอุทุ่มจ่ายเบร์นาร์โดซิลวาวีคละ 800,000 ปอนด์ เดลี่สตาร์ระบุเบร์นาร์โดซิลวาดาวเตะแมนซิตี้ได้รับข้อเสนอจากลีกซาอุดิอาระเบียด้วยค่าแรงมหาศาลสัปดาห์ละ 800,000 ปอนด์ให้ย้ายร่วมบรรเลงเพลงแข่งกับสตาร์ดังทั้งหลายในซีซั่นหน้า ซิลวาตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักที่ลีกซาอุดิอาระเบียพยายามดึงไปสร้างสีสันหลังดาวดังวัย 28 ระเบิดฟอร์มพาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา โดยเฉพาะเชื่ออย่างยิ่งว่าอัลฮิลาลหวังจะได้ตัวไปร่วมค้าแข้งมากที่สุด ถึงขณะนี้ดาวเตะร่างเล็กที่ผ่านการรับใช้ชาติไปแล้ว 83 นัดเหลือสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีก 2 ปี โดยเขาได้รับค่าแรงสัปดาห์ละ 150,000 ปอนด์ จึงส่งผลให้แมนซิตี้ของเป๊ป หนักใจไม่น้อยหลังนักเตะในสังกัดได้รับการทาบทามด้วยข้อเสนอดังกล่าวเนื่องจากเจ้าตัวเคยเปรยว่าอาจบอกลาทีม เช่นเดียวกับอินคาย กุนโดกัน มิดฟิลด์กลายที่โบกมืออำลาเรือใบสีฟ้าไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแล้ว มีการเปิดเผยว่าทีมดังแห่งถิ่นคัมป์นูหมายมั่นที่จะได้ซิลวามาร่วมก๊วนเช่นกัน แต่เนื่องจากเขามีค่าตัวที่หลัก 60 ล้านปอนด์จึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่บาร์ซ่า ซึ่งมีปัญหาทางด้านการเงิน จะเซ็นสัญญากับเขาเหมือนกับดาวเตะทีมชาติเยอรมันที่ไม่ต่อสัญญากับแมนซิตี้ นอกจากนี้แป๊แชร์ทีมเงินหนาของลีกเมืองน้ำหอม กระหายได้ซิลวาไปเสริมประสิทธิภาพในเกมรุกเช่นกัน ทำให้ลีกซาอุดิอาระเบียตัดสินใจเสนอก้อนดังกล่าว เพื่อโน้มน้าวให้ซิลวา เช่นเดียวกับริยาดมาเรสสตาร์ของแชมป์เมืองผู้ดีอีกราย ที่ตกเป็นเป้าหมายของอัลอิติฮัด กูรูเผยชื่อ 2 สตาร์พรีเมียร์ลีกที่เป็นเป้าหมายของโทมัส ทูเคิลหวังดึงมาร่วมงานที่บาเยิร์นมิวนิก คริสเตียนโฟกกูรูฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าโทมัส ทูเคิลกุนซือบาเยิร์นมิวนิกสโมสรดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันกำลังให้ความสนใจจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์และคลายวอลเกอร์กองหลังของแมนซิตี้ไปเสริมทัพในช่วงปิดซีซั่น ช่วงที่ผ่านมาบาเยิร์นตกเป็นข่าวพัวพันกับเคนมานานแล้ว และตอนนี้วอลเกอร์ก็กลายมาเป็นเป้าหมายเพิ่มอีกราย โดยก่อนหน้านี้เสือใต้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวคิมมินแจเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวเกาหลีใต้ของนาโปลีมาร่วมทีมเรียบร้อย ฟอกระบุว่า โดยปกติแล้วผู้อำนวยการกีฬาจะเป็นคนเจรจาในการทำธุรกิจ แต่ตอนนี้ทูเคิลลงมาจัดการด้วยตัวเอง พวกเขาได้คิมมินแจไปแล้ว แต่ยังคงจับตาดูแฮร์รี่เคนและคลายวอลเกอร์เช่นกัน วอลเกอร์คือเป้าหมายคนต่อไป ซึ่งตัวนักเตะยังคงมีเรื่องที่ต้องจัดการกับแมนซิตี้ในแง่ของการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ หรือย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์น สำหรับบาเยิร์นเพิ่งจะปล่อยลูคัส แอนนองเดสกองหลังชาวฝรั่งเศสให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโร เหตุผลที่แมนซิตี้ยอมทุ่มเงินเป็นสถิติคว้ายอสโก กวาดิโอมาเสริมทัพ ยอสโก กวาดิโอเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโครเอเชียของไอเบเรซิกสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมัน คือเป้าหมายหลักของแมนซิตี้สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ และหากการย้ายทีมเสร็จสิ้น เขาจะกลายเป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกทันที ช่วงที่ผ่านมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ของแมนซิตี้แสดงความสนใจในตัวกวาดิโออย่างต่อเนื่อง โดยทางไลป์ซิกก็พร้อมปล่อยออกไป หากได้ราคา 100 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นการทุบสถิติของผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับเลยก็ว่าได้ จัสมิน บาบา กูรูฟุตบอลเมืองเยอรมันกล่าวว่า มันเป็นเงินจำนวนมาก แต่ผมก็รู้ได้ว่าทำไมค่าฉีกสัญญาของกวาดิโอถึงสูงขนาดนั้น ไลป์ซิกยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ขายผู้เล่นออกไปในราคาที่ถูกลงกว่านี้ พวกเขารู้ว่าสามารถรอเพื่อรับเงินค่าตัวจำนวนนี้ได้ในซัมเมอร์หน้าเช่นกัน เขามีมูลค่าสูงมากในตลาดปัจจุบันด้วยเหตุผลหลายประการ ปราการหลังวัย 21 ซึ่งสูง 6 ฟุต 1 นิ้ว เป็นกองหลังตัวกลางฝั่งซ้าย และเป๊ปรู้ดีว่ากวาดิโอสามารถขยับไปเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อีกด้วย ซึ่งถือเป็นทางเลือกที่ทำให้แมนซิตี้เล่นในระบบแนวรับ 3 หรือ 4 คนก็ได้ ซีซั่นที่ผ่านมาจอห์นสโตน นาธานอาเก้ และมานูเอล คันจีถูกมองว่าเป็นปราการหลังตัวกลาง แต่ในบางเกมของปีที่แล้วอาเก้และอาคันจีถูกขยับไปเล่นตำแหน่งฟูลแบ็ก ขณะที่สโตนถูกขยับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ ขณะเดียวกันสถิติของกวาดิโอในบุนเดสลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เทียบได้กับบรรดาเซนเตอร์แบ็กชุดปัจจุบันของแมนซิตี้ ความแม่นยำในการจ่ายบอลของเขาอาจต่ำกว่าเล็กน้อย แต่ดาวเตะโครแอตก็ทำได้ดีในการครอบครองบอล และบรรดา 5 ลีกชั้นนำยุโรปมีเพียงกองหลัง 4 คนเท่านั้นที่สัมผัสบอลต่อ 90 นาทีมากกว่ากวาดิโอ คือรูเบน ดิอาสของแมนซิตี้ เบนจามิน ปาวา และดาโย อุปาเมกาโนของบาเยิร์นมิวนิก รวมไปถึงจอร์ดี้ อัลบาของบาร์เซโลนา บาบ้ากล่าวต่ออีกว่า เขารวดเร็วดุดัน มีพละกำลัง เปลี่ยนทิศทางบอลเก่งจริงๆ และเปลี่ยนจากการที่เป็นเกมรับมาเป็นเกมรุกได้ดีมาก เขาเป็นกองหลังที่ดีว่องไว และยอดเยี่ยมเสมอในการจ่ายบอลและการครอบครองบอล ถึงแม้จะอยู่ภายใต้ความกดดัน แต่เขาก็ยังหาวิธีที่จะพาบอลไปข้างหน้าเสมอ จอห์นสโตนถูกผลักดันให้เล่นเป็นมิดฟิลด์มากขึ้น ผมเห็นว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้กับกวาเดโอ มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องคิดเลยว่าทำไม คนอย่างเป๊ปกวาเดโอล่าจึงอยากได้ตัวเขา แม้จะอายุเพียง 21 แต่กวาดิโอก็ประสบความสำเร็จในอาชีพมากมาย โดยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของดินาโมซาเกร็บและแบร์ซิกมาแล้ว 4 ปี พร้อมก้าวมาเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมชาติโครเอเชียมานานแล้ว ชลัตโกดาลิตกุนซือโครเอเชีย กล่าวเมื่อปีที่แล้วว่า เขาเป็นกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดในโลก เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่เราเห็น วิธีการเล่นของเขา ความสง่างามที่เขาควบคุมบอลมันน่าทึ่งมาก เมื่อมองจากอายุใช้งาน คุณภาพฝีเท้าและประสบการณ์ในเวทีระดับสูงนั้น เงินจำนวน 100 ล้านปอนด์ที่แมนซิตี้เตรียมพร้อมจ่ายให้กับไลป์ซิกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า มันเป็นการทำธุรกิจที่คุ้มค่าสำหรับเรือใบสีฟ้าอย่างแน่นอน สรุปข่าวซื้อขายนักเตะ เลสเตอร์ซิตี้ประกาศคว้าตัวโคนอร์ โคดี้กองหลังของวูฟไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัว 7.5 ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 3 ปี เลสเตอร์ซิตี้ประกาศคว้าตัวแฮร์รี่วิงจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญา 3 ปี เชลซีเซ็นสัญญาคว้าเดียโกโมเรล่าปีกวัย 18 ของเบนฟิก้ามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวพร้อมเซ็นสัญญายาว 5 ปี เชลซีเซ็นสัญญาคว้าตัวอเล็กซ์มาโทสปีกดาวรุ่งวัย 18 จากนอริชมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว เวสต์แฮมสโตร์ได้เอาสินค้าเสื้อหมายเลข 41 ของดิแคนไรซ์ออกจากร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในดีลของอังเดโอนาน่าแต่อยู่ในระหว่างการเจรจาหาความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญามาร่วมทัพ เซซ่า อัสปลิกวยตาบรรลุข้อตกลงย้ายจากเชลซีไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดแบบไร้ค่าตัวแล้วและจะเซ็นสัญญา 2 ปี นิวคาสเซิลประกาศเลื่อนการเปิดตัวซานโดโตนาลีออกไปอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์หน้าซึ่งดีลต่างๆเรียบร้อยเสร็จสิ้นไปทั้งหมดแล้ว โดมินิกโซบอสไลกำลังอยู่ระหว่างการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูล ลีวายโควิล จะรอคุยกับมาริโซ โปเชติโน่ก่อนจะตัดสินใจอนาคตตัวเองกับเชลซีอีกครั้ง เชลซีหวังว่าข้อเสนอ 80 ล้านจะเพียงพอให้ไบรตันตอบรับและยอมปล่อยมอยเซส ไซเซโดมาร่วมทีม